น้ำลาย ที่มอบให้กับนุกธนดลก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวหา หาอะไรสดก่อนหา เล่นกับ
ใครเก่งๆอยู่ในไลฟ์นุกช่วยไปปลดให้กูด้วย
ทำไมอ่ะ
กูโดนบล็อก
โดนพี่โหน่งโดนบล็อกนะครับไปปลดให้พี่โหน่งด้วยนะครับถ้ามาคิดนั่นนี่กันเลย
แล้วห้ามมาสารแหน่ว่ากูจะทำอะไรอีกนะกูโกนไปมั่งของมึงอ่ะกูแก้ผ้ากูโดนบล็อกแล้ว
เออ นี่นี่นี่มาบอก บอกกับผู้สาวบ่เดี๋ยวพาบอกกับผู้สาว
พี่แค่พูดเท่านั้นเองนะแฟนคลับอีนุกแหละที่มาทักกูอ่ะแล้วบอกว่าเดี๋ยวหนูจะกดพี่เยอะๆเลยถ้าหนูกดพี่เยอะๆพี่จะทำอะไรให้หนู
เออ เออ
กูก็บอกว่าเออเดี๋ยวว่าเลยแหละกูจะอาบน้ำแก้ผ้าให้ดูเลยนั่นแหละกูโดนเลยปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
หายไปเลย ไม่ถามกูสักคำว่ามันอยากดูของกูไหม
อ่า
<laughs> ฟ้าหมดแล้วเดี๋ยวว่า
เข้าให้เข้าให้เขา
กูไม่ได้บอกเลยว่ากูจะทำ
เออ
เราให้เขา
เอาแล้ว
เราแค่พูดเล่นนะเอาเลยนะ
เชิญด่วนเชิญด่วนเนาะเชิญด่วนเนาะผู้ใดกระไดมาเลยบอกเบิร์ดผู้ใดกระไดมาเลยครับ บอกเบิร์ดเลยครับ
แล้วกูโดน
ครับ คุณ อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ยมาจากไหนครับ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรี เราเราเหงามากเลยเราก็เลยมา
<laughs>
สาวสาวตัวเล็กใช่ไหมเนี่ยชื่อชื่อ TikTok
ใช่ค่ะ
เธอเธออยู่กับใครเนี่ย เธออยู่กับใครอ่ะ เออเรานอนเย็นเนี่ยเราก็เลยเหงา เลยโทรหาเล่น เชิญไปเลยใครมาก็มา
เอ็กซ์ลำไยไหมโคตรอร่อยเลยอะ
บ่ฮัก
แต่กินไม่ได้
บ่ว่าเจ้าดอกคำเพ
เป็นเบาหวาน อ่ะ โคตรอร่อยเลยอะแท่งแบบไม่ไม่หวานมากด้วยมึงลองกินดิโคตรอร่อยเลย
ง บ่น้ำพออายมีแห
แต่กูกินไม่ได้กูเป็นเบาหวาน
ง แก่ง
เอาเลยซื้อมาให้ไหน
ปัญหา
ซื้อมาให้นุก
รายวัน
อีนุกก็กินไปเยอะเลย
บ่หวังได
นะไม่หวาน้
ทอง
อย่างกรอบอะ
ขอแค่มองให้มี ใจมัน ขอ เจ้าดอกคำแพง
นุกธนดลอะไร
เพราะอายมีแหง
นาตยากูมาไลฟ์สดใครก็ไม่รู้เพื่อน เออ
ไม่ชวนใครมาก็ไม่รู้เพื่อนอะไรบอก
นุกธนดล นุก
ผมโสดด้วย
นุกธนดลร้องเพลงอะไรอ่ะ
ผมมา ผมเหงาครับ
คนดังเหรอ
ผมนอนเวรผมก็เลยโทรเล่นกับทุกคนครับ
ไม่รู้พี่มากับใครก็ไม่รู้ใช่ กูเป็นอะไรกับดาราหรอ
พวกมึง
นี่จะมี
โทรหาใครก็ไม่รู้เลย
ใครไม่ดาราได้
นี่ไง
ใครวะ คือใครยังไม่รู้เรื่อง
ไอ้นี่ไง แล้วเขาคุยกับมึงเหรอหรือว่าอันนี้คืออันปลอม
ไม่รู้
ผมร้องเพลงผมเป็นนักร้องครับผมร้องเพลงอยู่รถแห่
พี่พี่
ครับ ผมเป็นนักร้องผมร้องเพลงรถแห่ครับ
อ๋อเพลงรถแห่ใช่
ผมร้องเพลงรถแห่ครับ
โอ้มีคนดังเป็นคนดังเหรอ เอฟ ซี นะคะ
มึงยังไม่รู้
โอ้ อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ทำไมมันต้องซุ่มเจอ แล้วไม่
ผมอาจ ผมอาจจะพูดตกราวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนอีสาน
โอ้
เขาไม่ยังไม่เห็นหน้าเลยให้ให้เห็นหน้าเลยดิ
เห็นหน้าใครอ่ะ
คุณอยู่เมืองกาญเหรอคุณพูดเนอ
ใช่อยู่เมืองกาญค่ะ
เมืองกาญ
อุ้ยมึง
คนเมืองกาญสวยขนาดนี้เหรอครับ
คนรู้เขาบอกว่า
เหรอ
เขาคือพูดเคอะ
แล้วแล้วแล้วพี่มาพี่มาอยู่ก่อน
อุ้ย
แล้วกูมาอะไรได้ไง
ผมโทรมาคุยกับไฟหรือเพดาน
ไฟจี
อ๋อ
พอจะแตก
เมื่อกี้ไงที่พี่กด
โอ้ยกูจะบอกก็ไปดอกสู
มึงเอาหน้าเลยดิ
เขินอ่ะวิน
ผมเป็นนักผมเป็นนักร้องผมเป็นนักร้องรถแห่ครับพอดีผมอยู่รถแห่มาสี่ปีแล้ว
นักร้องไหม
นักร้องรถแห่รถแห่
มึงกูอายว่ะเวลาแบบมาดูพวกเขาอ่ะ
มึงไม่ได้เรียน
พวกมึงไม่ต้องอายหรอกมาคุยกันเนี่ยไม่ต้องอาย
เฮ้ยเขาบอกไม่ต้องอายคุยได้ไม่
ไม่ต้องอายมาคุยกัน
ไปคิวสวยจัดตัดผม
ไปฟังเพลงผมไหมครับผม
อายค่ะ
ร้องเพลงรถแห่ครับ
โอ้ยพี่หนูอายอ่ะหนูออกแล้วนะ
เอ้า จะออกไปไหน จันเจ้า
ดังมากคนดัง
ชื่อจันเจ้าใช่ไหม
เจ้าเขาเรียกมึง
คะ
จันเจ้าเขาเรียกมึง
เพื่อนเพื่อนหนูเขินนะเพื่อนหนูเขินมันวิ่งหนีไปแล้ว
จันเจ้าตอนนี้กำลังเรียนอยู่เหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่เหรอคะ
ไม่ค่ะมาทำงานที่โรงเรียน
เป็นครูเป็นครูใช่ไหม
จังอยากเจอผู้ชาย เป็นครูใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เป็นนักเรียนมาทำงาน
เอ้า เป็นนักเรียนมาทำงาน
น้องเพิ่งรู้
เป็นพันโลงใช่ไหมหรือว่าไง
น้องน้องเลยวะ น้องเลยเขิน เออเลย เลยขอลงก่อนนะ
อะไรนะ ใครเป็นมาลง
จันเจ้า จันเจ้าแฟนแฟนเหรอข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ไข่เหี้ย
ไม่ค่ะกูส่งไปทางมึง
จัดอายมึงส่องดูห้องดิแม่งเลอะจะด้วยเบียร์นอนดี
จันเจ้าอยากอยากอยากเห็นไอ้คนเสื้อดำอ่ะคนคนเสื้อดำที่อยู่ข้างจันเจ้า
นี่ค่ะ คนเสื้อดำ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้เขาอยากเจอมึง
คนนี้เขาชื่ออะไรจันเจ้า
เขาชื่อว่าชอลลี่ค่ะ
บอลลี่เหรอ
เขาชื่อชอลลี่ค่ะนี่
จอลลี่ ชอลลี่ยิ้มหวานหน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ
บอกบอกชอลลี่ยิ้มหวานหน่อยได้ไหม
ยิ้มมันว่านะชอลลี่
ทำไมอ่ะ
ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
เขาเกินเขา
เชอรี่
พี่หนูไปแล้วนะ
มีคนเมนด้วยป้าเขาสุดลี่
หรือว่าเราจะกลับบ้าน
จันเจ้าน่ารักมากเลย
เฮ้ยมึงได้ไหนก็สอนยังไง
หนูหนูเขินมากตอนเนี้ย
เนี่ย คนอย่างเดียวเลยมึงนี่
เอามึงมึงมาไลฟ์แทนกูปะ
ไอ้จันมันก็ต้องมาทางกูว่า
ว่ากูเป็นผีหรือเป็นอย่างไรกูค่อยมีคนอยากบอกว่ากูใช่
ผมกลัวอะไรกลัวว่าได้มีคน
เนี่ยจัน
นะ
เอ่อจันเจ้าตอนนี้พี่อยู่กับแม่พี่
ค่ะ
คุณแม่พี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เราถามกันนี่เป็นใครอ่ะ แล้วบอกว่าคุณจะรู้ได้ไงในเมื่อ
นี่หนูอยู่กับลูก
นี่เอาแม่แม่คุยกับลูกหน่อย
เอาแม่
ใครอ่ะ
เอาแม่ไปอยู่กับลูกหน่อยเขาบอก
จอลลี่ จอลลี่
อะไรของมึง
อันนี้อันนี้อันนี้แม่คุณแม่พี่คุณแม่พี่
แม่ไปอยู่กับลูกเขาบอก
เฮ้ย
นี่ลูกสาวนะ
ลูกสาว
ลูกสาวเขาเรียกอะ
ปากเป็นกระจับลูกสวยมาก
คุณแม่พี่เอง
ลูกลูกสาว ลูกสาวสวยไหมถามแม่
ลูกสาวสวยแม่บอกว่าลูกสาวสวยจอลลี่สวยมาก
ฮะ
จะเป็นดารานะ
ฮะ
โทรศัพท์พี่หายไปเลยน่ะพี่เอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนก็ไม่รู้
แม่กับลูกที่แบบ
จอลลี่เอ้ย
แม่กับลูกที่พัด
นี่นี่จอลลี่ จอลลี่จอลลี่พี่จะให้
ใจ
ชอลลี่พี่เขาเรียก
ดู นี่นี่นี่จันจันเจ้าก็ได้
ชอลลี่หาเสื้อก่อนค่ะเสื้อชอลลี่หาย
จันเจ้า จันเจ้าพี่จะให้ดูดูพระเอกอีกคนนึงดูนี่ดูนี่ดูนี่พระเอกคนนึงเอาจ้องจ้องจ้อง
ชอลลี่ชอลลี่โอ้
เดี๋ยวครับแข่งรู้ป่ะมันต้องมันไม่ เอา
นี่นี่จอรี่คนคนคนนี้คือเขาเขา
ใครอ่ะ
เขาหลงมา จอรี่จอรี่คนเนี้ย ผัวพี่เอง
หัวพี่
ผัวพี่เองค่ะ
หัว
นี่ผัวพี่ค่ะ เรียง
ปาย แฟนพี่ชื่อปายเหรอ
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม หล่อปะอะไรนะ
พี่ปายไม่ใช่เหรอแฟนพี่อะ
ประกอบนี่ หนูหนูเคยโดนหนูเคยโดนบิดไหมลูก
พี่พี่ปาย
หนูเคยโดนบิดไหมลูกหนูเคยโดนบิดไหม
ไม่ต้องปวดแล้วเหรอ
หนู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 เคยดูหมอลำไหมหนูรู้จักไอ้
อ่ะอะไร
หนู
ได้ป๊อปแหละ
หนูรู้จักไอ้
ปายแฟนพี่นุกลูก
ปล่อยไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชายปล่อยไฟ
ใช่ใช่ใช่ หนูรู้จักพี่บอยไหมพี่บอยสิริชัย
ฮะ
พี่บอย
เออ
รู้จักค่ะ
นี่นี่วันนี้วันนี้พี่ออนแต่พี่พี่แอรดีเขาไม่มาเขาไปถ่ายหนัง
แฟนแฟนพี่ชื่ออะไร
นี่โอ๊ยประกอบนี่
รู้จัก
ไอ้บอย
ดีมากลูก
อะไรนะ
เสียอาการละอะไรใครใครก็รู้จักใครใครแก่เขาชื่อ
ต้นแสดงหน้าต่างคนแดงดังวอน
แฟนเขาชื่อปาย
แล้วหลังจากนั้นก็ก็มีคนบอกว่า
ฟังกูไม่ได้
ไม่โกรธที่ป๊อปเป็นน้อง
หน่อยจะทำเนี่ย
คุยกันได้เลย ฟังเลยดิ
อะไรนะคะ
ฟังคุณแม่หน่อยลูกฟังคุณแม่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฟังค่ะ
อ่าเอาไหม ไปเต้น
เป็นต้นสเปมันอะไรกูไม่ดูฝ้าแล้วนั่นน่ะ กูติดฝ้าแล้วบอก
คนเมืองการ
เมืองการไม่อยู่
คนเมืองการ
อยู่ว่า เมืองการเหรออยู่อยู่ในเมืองการวะอยู่
อยู่อยู่เมืองการค่ะ
พวกพี่ไปเมืองการบ่อยมากเลยนะพวกพี่ไปเมืองการบ่อยมาก
แฟนแฟนพี่เป็นนักร้องไหมคะ
อ่าจันเจ้าเคยโดนบิดไหมลูก จันเจ้าเคยโดนบิดไหม
ไม่
แล้วจะนี่
ไม่
คอยบิดเลยเหรอจันเจ้า
หาคนอื่นดีกว่า
ทำไมทำไมทำไม
หาอาจารย์แรมดีกว่า
จันแรมเนาะอ่ะ อยู่ที่ว่าจะเชิญผู้ชายหรือผู้หญิงเข้ามา
ขายแว่นเปลี่ยน ขายแว่น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแว่นขายแว่น เปลี่ยนปุ๊บเป็นณเดชน์กูขำเลยนะ จริง
วอนวอนวอน
ถ้าเป็นณเดชน์อะ
ไม่ไรไม่ไร
เหรอ
อะไรวะ
เอามันไม่ได้ไรเหรอ
เป็นอย่างอยู่เฮ็ดงานได้บ่
เฮ็ดงานค่ะ
โอ้มันแอบเลยเขาเห็นกันเบิดทั่วประเทศ
อ้าวจังไหนยังไงไปพอนุกธนดลเนาะบัดนี้
ไปเหงาข่อยเว้านำไปเด้อ้
โอ
ข่อยมีคนเว้านำข่อยเฮ็ดงานกับเมื่อยบ่แห้งแล้ว
ตาย
เมื่อยอีหลี
คนเบิ่งหลายบ่เนาะนี่เนาะ
บ่หลายดอก เจ้าก็เจ้าก็ดามใจข่อยได้ข่อยเมื่อยข่อยเฮ็ดงานข่อยเมื่อยข่อยอยากมีคนเว้านำ
โอ้ยคนเบิ่งหลายโพดไปก่อนเด้อ
เอ้า
ดีกัน
บ่หลายบ่หลาย